สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตาม ทางช่องสวนเกษตรป้ามะลิและกิ่งพันธุ์มะกรูดจังหวัดสุโขทัยหรือเพจสวนเกษตรป้ามะลินะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านครับมาพบกับ อีกหนึ่ง สายพันธุ์ของไม้ผลนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นเลมอนนะครับท่านอาจจะสงสัยว่าโอ้โหลูกมันทำไมใหญ่ขนาดนี้นะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า Assam Lemon นะครับ เป็นไม้ผลที่กินได้ทั้งเปลือกนะครับ เป็นมะนาว ชนิดหนึ่ง ที่ไม่มีเมล็ดนะครับไม่มีเมล็ดนะครับ นะครับ ลูกย้อยนะครับนี่ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับพื้นนะครับ ที่ถ่ายทำวิดีโอให้กับ พ่อพี่น้องได้รับชมกันนะครับ นะครับ นี่ฮะผลออกเต็มต้นอย่างนี้นะครับถ้าออกทั้งปีฮะหมดรุ่นหมดรุ่นอ่านี่ท่านจะเห็นนะครับ ลูกเล็กๆนี่ฮะนี่กำลังออกใหม่นะครับ นี่ออกใหม่นะครับเนี่ยกำลังลูก ที่นี่ฮะนี่ลูกใหญ่แล้วนะครับเนี่ยใหญ่ฮะ นะครับ ใหญ่เต็มฝ่ามือเลยนะครับ นี่ยังไม่แก่นะครับ นี่วันนี้เราจะพามาชมนะให้ท่านจะได้ติดตามนะครับ ท่านได้ติดตามนะครับว่า อ่านะครับ นี่เราปลูกในกระถางนะครับ ในกระถางจะเห็นว่านี่ย้อยนะครับ ย้อยเกือบติดดินเลยนะครับนี่ครับนะครับ ย้อยเกือบติดดินเลยนะครับ นี่เราก็เอาปลูกในกระถางมันเช่นเดียวกันนะครับ ปลูกในกระถางนะเสร็จแล้วก็วาง ครับถ้ามาชมที่สวนน่าจะได้เห็นเลยนะครับ แต่เนื่องจากช่วงนี้เป็นโควิดนะครับ เลยให้พ่อพี่น้องได้ติดตามรับชมกันนะฮะทาง YouTube ของช่องเกษตรสวน สวนเกษตรป้ามะลินะครับ ว่านี่ก็คือ Assam Lemon เราทำกิ่งพันธุ์ขายนะครับ สนใจติดตามได้นะครับนี่ครับมีลูกทั้งต้นนะครับแต่จะเห็นว่า นะครับ มีย้อยเต็มไปหมดนะครับนะครับ นะครับ นะครับตอนนี้กำลัง นะครับลูกยาวเหมือนแตงกวาบางท่านเรียกว่า มะนาวแตงกวานะครับ แล้วแต่ บางทีปลูกแล้วปรากฏว่า ลูกยาวเหมือนแตงกวานะครับ ก็เรียกกันว่ามะนาวแตงกวาแต่จริงๆแล้วนั่นคือ Assam Lemon นะครับ เป็นเลมอนชนิดหนึ่งนะครับ ที่กินได้ทั้งเปลือก ด้านในนะครับ รสชาติ อร่อยฮะกินได้ทั้งเปลือกเนื้อในเยอะนะครับนะครับ มีลูกออกเต็มต้นครับนี่ครับ เราจะได้เห็นนะครับ ผมจะพาชมรอบๆต้นเลยนะครับ นะฮะเห็นไหมว่ามีลูกเล็กๆกำลังออกนะครับ พอจะออกมานะครับ ก็จะมาประมาณไซส์นี้นะครับ นะครับ จากไซส์นี้ครับเริ่มโตมาอีกนิดนึงนะครับเนี่ยตรงนี้จะเห็นเห็นมีหลายไซส์เลยนะครับเนี่ย ไซส์เล็กๆนี่นี่นี่เพิ่งเพิ่งติดนะครับ ติดเสร็จก็จะมาประมาณไซส์นี้นะครับ จากไซส์นี้ นะครับ ก็จะมาไซส์ใหญ่ๆเต็มมือกันอย่างนี้เลยแต่ถ้าแก่จัดๆนะครับ ลูกก็จะยาว เหมือนแตงกวาเลยนะครับ แล้วก็ สามารถ นะครับเอาไปซอยเป็นชิ้นๆ เหมาะสำหรับ ท่านที่ทำชามะนาวขายหรือเอาไปแต่งจานนะครับ ท่านจะ ได้จำนวน ชิ้นมากเลยครับอันนี้แทบแทบติดดินเลยนะครับเนี่ยนะครับนะครับ เห็นว่าเนี่ยฮะนะครับเห็นไหมฮะ นะครับ ติดดินเลยนะครับย้อยลงติดดินผมเลยต้องเอาตั้งด้านบนนะครับเนี่ยลูกหนึ่ง ทางป้ามะลินะครับเคยซอยนะฮะหนึ่งลูกเนี่ยได้ประมาณสามสิบกว่าชิ้นนะครับชิ้นเล็กชิ้นเล็กๆถ้าเอาไปแต่งจานเนี่ยหนึ่งลูกเนี่ยได้ประมาณสามสิบกว่า สามสิบกว่าชิ้นนะครับ นะครับถ้าดกๆกันอย่างนี้นะครับโอ้ลูกหนึ่งนี่ใช้งานได้คุ้มเลยนะครับ นะครับเรามีนะครับอันนี้จะเห็นว่า ย้อยเกือบติดดินเลยนะครับอันนี้นี่นี่ผลผมปลูกในกระถางนะครับถ้าท่านเอาไปปลูกลงดินก็จะได้ผลผลิต มากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับอ๋อครับนี่เรา ไม่ทราบพอดีจะเห็นกันไหมครับ เนี่ยลูกเต็มต้นเลยนะครับ มีตั้งแต่ด้านบนนะครับ จนถึงด้านล่างนะครับนะครับมีตั้งแต่นี้ด้านบนด้านยอดมันนะครับ นะครับ นะครับด้านยอด ด้านบนนะครับ นะครับดกครับ ไม่ต้องกลัวฮะ ครับบางบางต้นฮะในในในถุงกิ่งพันธุ์ที่ ที่ผม ตอนหรือเสียบยอดไว้นะฮะ มีลูกไปก็มีนะครับนะครับ นี่ครับ นะครับถ้าสนใจนะครับติดตามได้นะครับหรือ ติดต่อได้นะครับทางเพจสวนเกษตรป้ามะลิและกิ่งพันธุ์มะกรูดจังหวัดสุโขทัยนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ นะครับสงสัยยังไงหรือว่าสอบถามได้นะครับเราทำเองนะครับสำหรับกิ่งพันธุ์นี้เราทำเองปลูกเองทำเอง นะครับสนใจติดต่อได้นะครับสวัสดีครับ